เอ๊ะหลายคนเชื่อหรือหลายคนไม่เชื่อพญานาคมีจริงหรือเปล่านะครับก็ลองมาที่นี่ดูก็ได้ครับลองเดินไปคนเดียวนะครับลองเดินขึ้นไปธงเหลืองก็น่าน่าจะเข้าใจหลัง เดินขึ้นไปหลังพระพุทธรูปครับธงเหลืองขึ้นไปจับปีนขึ้นไปจับธงเหลืองดูก็ระหว่างทางก็น่าจะ เข้าใจเรื่องพญานาคขึ้นพอสมควรถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรไงลองเดินขึ้นไปที่ธงดำก็ได้ครับน่าจะ ชัดแจ้งเลยนะครับก็ ลองดูครับเรื่องพญานาคคนเข้าใจผิดอยู่เยอะนะครับเรื่องนาคเนี่ย ก็เป็น กึ่งสัตว์กึ่งเทวดาเนาะ ก็จะกราบไหว้ไหมก็อยู่กับ วิจารณญาณของอยู่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับนาคก็มีหลายระดับนะครับนาคดีก็มีไม่ดีก็มีนะครับแล้วก็วรรณะของนาคก็มีนะครับแบ่งแยกกันก็ แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละท่านแต่ว่าถ้าอยากเข้าใจอยากรู้หรือว่าอยาก พบเจอก็ ลองหาโอกาสปฏิบัตินะครับหรือว่าลองไปวัด ลอง ไปขึ้นภูขึ้นเขา ลองโซลิจูดครับลองสันโดษลองเดินขึ้นไปบนป่าเขา คนเดียวนะครับก็บางทีก็อาจจะ ทำให้เข้าใจ ได้พบเห็นได้เจออะไรมากขึ้นอาจจะทำให้เราเข้าใจพวกเหล่านี้ พวกภพภูมิ ต่างภพเนี่ยว่ามันเป็นยังไงต่างกับเรายังไงแล้วจะไหว้ไหมหรือว่าเขาช่วยหรือว่าเขารังแกเราหรือว่าอะไรยังไงจะอยู่ร่วมกันยังไงนะครับลองดูนะครับที่นี่ก็ วัดเวฬุวันนะครับหรือวัดเขาจีนแลก็ลองมาได้นะครับก็ขึ้นบันไดนะครับเข้าวัดมาขึ้นบันได สี่ร้อยสามสิบหก ขั้นไปถึงพระพุทธรูปแล้วก็เดินอ้อมหลังพระพุทธรูปครับขึ้นไปก็จะมีธงสีเหลืองปักอยู่บน แท่งหินนะครับลองปีนขึ้นไป ดูระหว่างทางก็น่าจะทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้น ครับวันนี้เรื่องพญานาคเรา ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็เข้าใจอะไรไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับก็จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เนี่ยครับทำไมนาคมีสีสีทอง ฝั่งนู้นสีเขียว อืม เห็นไหมสีเขียวเอาหายไปไหนวะเนี่ยฝั่งนู้นสีเขียวฝั่งนี้สีทอง ผมว่าสีเขียวอะใจดีกว่าสีทองสีทอง สีทองโหดกว่าดุกว่านิดนึง ก็เวลามาเขาครับ นาคสีทองหรือว่าสีเขียวหรือว่างูจงอางอันไหนน่ากลัวกัน หรือว่าเอ๊ะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า ลองมาดูนะครับ ก็เวลาเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยอย่างเขาหินปูนอย่างเงี้ยหินมันกลมๆมันไม่มันไม่ มันไม่ทำอันตรายเราเท่าไหร่พอขึ้นไปข้างบนยอดๆครับหินมันจะคมๆมันจะแหลมๆครับก็ต้องดูจับหินก็ต้องระวังคมระวังร้อนนะครับแล้วจะจับต้นไม้ก็ต้องระวังหนามแล้วก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันนี่มันต้นไม้หรือว่าหรือว่างูกันแน่นะครับ ดูดีๆครับงูหรือว่าอะไรบางทีเฮ้ยเห็นเป็นต้นปาล์มมันอาจจะไม่ใช่ต้นปาล์มก็ได้ครับดูดีๆนะครับก็ ลองมากันดูครับ สัมผัส อากาศบริสุทธิ์ อยู่กับตัวคนเดียวทบทวน ตัวเองครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ